Me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอ๊ตจากบ้าน Suzuki พระรามสองนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอตัว Swift GL Sport ที่หน้าคลิปบอกว่า สองพันห้าร้อย ออกรถได้เลย เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง ในราคา สองพันห้าร้อย ตัวนี้จะเป็นตัว Swift ที่ดัดแปลงมาจากตัว Swift GL นะครับ คือเราจะเพิ่มชุดแต่งชุดแต่งสปอร์ตรอบคันให้เลย แล้วก็จะมีสติกสติกเกอร์เป็นตัว ตัวนี้เป็น Sport Edition นะครับ แล้วก็มีพร้อมให้ทั้งอาครีบฉลามสติกสติกเกอร์ แล้วก็ภายในนะครับ ตัวนี้เราแถมเป็นอาเบาะหนังให้เลย สีดำด้ายแดง ยังไม่พอเรายังมีหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว ในราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้สามารถจองแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็รับรถได้เลยครับ เราลองมาดูรวมๆนะครับ ตัวนี้ใช้เงินแค่ สองพันห้าร้อย บาท สามารถออกรถได้เลย ออกได้จริงครับ คันนี้จะเป็นรถที่ต้องส่งมอบลูกค้าวันพรุ่งนี้ครับ เรามารีวิวกันว่ามีอะไรบ้าง ขอบคุณนะครับ ถ้าสนใจผมจะลงข้อมูลติดต่อผมไว้ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ